ทัสเปเปอร์มาเช่ประติมากรรมเปเปอร์มาเช่และเรซิน รับปั้นออกแบบงานประติมากรรมทุกชนิด
ใช่ใช่เราจะตั้งตรงหน้าเลยต้องไม่ได้มา
ขออนุญาตรบกวนอธิบายชาร์ตหน่อยได้ไหมคะ
นะก็ ผมอธิบายให้ฟังนี้นะครับนะคือ ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันว่า วันนี้เนี่ยนโยบายรัฐบาลนะครับนะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่าน ต้องการจะให้การจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ ให้ประชาชนเข้าถึงราคา 80 บาทนะครับนะโดย ท่านผู้ว่าการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะท่านพันโทหนุน สันทนาคมนะครับแล้วก็ท่านรองผู้ว่าการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่อยู่ผมที่นี่นะครับ วันนี้เนี่ยจึงได้จัดทำแพลตฟอร์มนะครับโดยใช้แอปเป๋าตัง นะซึ่งแอปเป๋าตังเนี่ยทุกคนจะมีกันแทบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแพลตฟอร์มในรูปของ การซื้อสลากแบบออนไลน์นะครับนะวันนี้เนี่ย ทางสำนักงานสลากกินแบ่งเริ่มดำเนินการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยใน 3-4 งวดที่ผ่านมาเนี่ยมีประชาชนเข้ามาซื้อเนี่ย แป๊บเดียวหมด เพราะว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่ายแล้ว 80 บาทแน่นอนเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยความที่ ความฉลาดของ ประชาชนบางกลุ่มนะครับนะซึ่งเอา เอาสลากนะครับที่ มีประชาชนซื้อผ่านระบบแพลตฟอร์มเป๋าตังนะครับนะ ไปขายต่อ ไปซื้อเขาหรือบางส่วนอย่างกรณีเช่นนี้ผมยกตัวอย่าง อย่างกรณีนั้นเช่นนี้เนี่ยไม่ได้ ซื้อแล้วไปขายต่อนะฮะแต่เพียงแต่ว่า ให้แฟนซื้อให้น้องซื้อนะครับนะให้น้องสาวซื้อนะฮะแล้ว ถ่ายรูปนะฮะไปโพสต์บน Facebook ของตัวเองนะโดยจำหน่ายในราคาใบละ100 บาทเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผมต้องอธิบายอย่างนี้ว่าการกระทำแบบนี้นะครับนะ ผมฝากเตือนประชาชนว่าประชาชนอย่าไปซื้อสลาก จากการกระทำของบุคคลแบบนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าสิทธิ์ในสลากเนี่ยท่านไม่มีนะการคุ้มครองสิทธิ์ท่านไม่มีปัจจุบันเนี่ย ทางสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยมีแพลตฟอร์มนะที่ มีระบบรักษาความปลอดภัยที่สูงนะครับนะแล้วเมื่อท่านซื้อเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะระบุชื่อของท่าน ถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่ง คนเดียวเท่านั้นที่ขึ้นรางวัลได้จาก ระบบก็คือคนที่มีชื่อซื้อในแพลตฟอร์มของเป๋าตัง นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปซื้อต่อจากคนอื่น ชื่อคนอื่นนั้นก็จะขึ้นอยู่บนแพลตฟอร์ม เกิดสลากใบนั้นเนี่ยเกิดถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมานะมันก็จะเหมือนกับครูปรีชาอีกนะครับนะท่านก็จะไม่สามารถไปเอาเงิน ยอด6-7 ล้านได้นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ต้องฝากเตือนว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยนะฮะเป็นความผิดในเรื่องของการจำหน่ายสลากเกินราคา แล้ว อาจจะนำไปสู่ในเรื่องความผิดฐาน ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนด้วยส่วนหนึ่งนะครับพร้อมทั้งอาจจะเป็นการ ถ้าไล่ต่อไปอาจจะนำไปสู่การ ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องฝากเตือนประชาชนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นซาปัวยี่ปั๊วต่างๆเนี่ยต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะครับนะวันนี้เรามีการจับกุม2รายนะครับก็ผมอธิบายให้ฟังว่า ไปโพสต์นะครับไปโพสต์นะ ใบ จำหน่ายก็ราคาใบละร้อยนะครับใบละร้อยมี5ใบมี2ใบนะฮะ200ก็ใบละร้อยพอใบละร้อยนะแต่ ไม่มีใครซื้อ เห็นไหมครับทีนี้ อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับแต่วันนี้ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ให้คน ไปซื้อต่อจากคนที่กดซื้อสลากจากแพลตฟอร์มนะในเลขสวย นะครับแล้วเอาไปขายใบละ120 130นะครับอย่างนี้ผมเตือนเสียก่อนนะครับว่าท่านอย่าทำเพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งเรามีระบบในการตรวจสอบนะครับนะแล้วในส่วนของผมเอง ก็จะมีหน่วยในการที่ตรวจสอบติดตามนะครับเพราะในวันนี้นโยบายรัฐบาลเนี่ยต้องการให้ประชาชนเข้าถึง ในการได้สิทธิ์ในการซื้อสลาก 80 บาทจริงๆแล้วในเรื่องของปัญหาแบบครูปรีชานั้นจะต้องไม่เกิดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมก็ฝากเตือนนะครับแล้วในส่วนของผู้ที่ซื้อ แล้วนำไปขึ้นเงินก็อาจจะมีความผิดด้วยนะครับนะผมก็ต้องฝากเรียนนะครับ